เรามาดูกันที่ในเรื่องของแต่ละโรงเรียนนะครับที่มีการปิดการจราจรมีการปิดโรงเรียนนะครับก็คือในวันนี้นะครับทาง twitter ของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ twitter ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วด้วยว่าโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง 438 แห่งจะปิดการดำเนินการก่อน 1 วันนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนที่จะเดินทางมายังโรงเรียนครับทั้งนี้ก็มีอีกหลายโรงเรียนที่มีการปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว 1 วันได้แก่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนมาตราเดอีวิทยาลัยโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีรวมถึงโรงเรียนสาธิตปทุมวันนะครับและจะมีการประชุมด่วนทุกหน่วยงานในเวลา 10 นาฬิกาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับซึ่งทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกจนมากจนเกินไปเนื่องจากสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ตามปกติแล้วนะครับและในวันนี้นะครับมีการแจ้งมาว่าจะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคกลางด้วยนะครับซึ่งสภาพการจราจรบริเวณของถนนราชดำเนินรวมถึงถนนอู่ทองในและก็เส้นทางอื่นๆนะครับรอบๆสวนอัมพรเนี่ยน่าจะติดขัดพอสมควรนะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงกันด้วยซึ่งที่มีการพระราชทานปริญญาบัตรนี้นะครับก็จะพระราชทานวันสุดท้ายนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือ Traffic Live ในช่วงเช้านี้ครับ